ที่เร่งไล่ล่าสี่วัยรุ่นชายครับก่อเหตุรุมโทรมหญิงที่ป่าละเมาะใกล้กับเขาพระตำหนักพัทยาใต้นะครับโดยปูพรมนำตัวกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยที่เพิ่งจะพ้นโทษจากสถานพินิจมาสอบปากคำครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้ภาพสเก็ตสองในสี่คนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธมีดและปืนบังคับหญิงวัย สิบแปด ปีไปรุมโทรมในป่าละเมาะใกล้บันไดทางขึ้นลงลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนเขาพระตำหนักย่านพัทยาใต้ก่อนจะปล้นทรัพย์และขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ได้ นำ ภาพสเก็ตจาก ที่ผู้เสียหาย
ล่าสุดวันนี้พันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่ม
มา ได้สืบสวนหาข่าวตัวแก๊งวัยรุ่น
พุ่มพันม่วงครับผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุและคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นบริเวณจุดเกิดเหตุและใกล้เคียงมาทำประวัติรวมถึงนำตัวมาให้ผู้เสียหายชี้ตัวโดยการคุมตัวเน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นพื้นที่นาเกลือหนองกระบอกซอยเนินพลับหวานและวัยรุ่นที่เพิ่งจะออกจากสถานพินิจจังหวัดชลบุรีเนื่องจากผู้เสียหายให้การว่าระหว่างก่อเหตุคนร้ายได้ทักแฟนของผู้เสียหายว่าหน้าตาคุ้นๆเคยเจอกันในสถานพินิจหรือไม่นอกจากนี้พนักงานสอบสวนได้เตรียมขอศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับสองในสี่คนร้ายตามภาพสเก็ตเพื่อเร่งนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ